โอ้ยสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเยี่ยมเลยเฮีย
นี่ตัวนี้ สามล้านกว่าวิวคนดู
อ่า
เราก็ไปคิดทีวีก็เรียกไปออกทีวีคราวนี้ก็ตกใจ โอ้
โอเคเฮีย
เออ
ให้ลูกพี่หนูสัมภาษณ์ก่อนห้านาที
เอาเลยเลยเชิญเลยเชิญเชิญเชิญเลยเอาเลย เอาดีใจน้องๆ
เฮีย
ต้อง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  ก็วันนี้มีพชบสองทัพภาคสองนะครับ ร่วมกับ กรมการศึกทรัพย์นะครับการ จัดหาเครื่องปั่นไฟมาให้ ก็เครื่องปั่นไฟเนี่ยก็เรียนว่า เป็นปัจจัยพื้นฐานของฐานทหารเลย เนาะเพราะว่าฐานทหารเราเนี่ยเรา ไปตั้ง ฐานใหม่ เราขยับกำลังไปวางเพื่อ ควบคุมพื้นที่ตามแนวแผนที่ มาตราส่วนห้าต่อหนึ่งต่อห้าหมื่นของเราอ่าเพราะฉะนั้นฐานใหม่เลยตามไปอยู่กลางป่า มันไม่มีไฟฟ้ามันไม่มีถนนอ่าอย่างแรกที่
มาเที่ยงก็ได้เราเปิดเที่ยงก็ได้เขามานวด
อ่าต้องอำนวยความสะดวกให้เด็กๆเขาก็คือว่า ไฟเพราะว่าเขาต้องใช้ในเรื่องของการ อ่าเครื่องมือสื่อสาร ทั้งเครื่องมือสื่อสารทางทหารแล้วก็โทรศัพท์ที่จะโทรนะก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ นะอ่าอย่างที่สองก็คือเรื่องถนน เส้นทางไปหาฐานต่างๆถามว่า งบ รัฐบาลงบกองทัพบกมีไหม มีแต่ว่ามันไม่ได้เพียงพอเพราะว่าต้องยอมรับว่า สถานการณ์มันเกิดขึ้นเร็วนะแล้วก็ไม่ได้ตั้งงบ ประมาณไว้ล่วงหน้า นะแล้วฐานเราไปตั้งแยกย่อยเยอะมาก นะบางฐานเนี่ย ไปอยู่บนเขาต้องเดินลงจากเขามารับ อาหารเนี่ยสามชั่วโมงยกตัวอย่างนะลงมารับอาหารลงขึ้นไปรับอาหารอย่างเงี้ย สามชั่วโมงต้องต้องมาเห็นสภาพพื้นที่ว่ามันเป็นยังไงอ่าความ ทุ่มเทของกำลังพลเราก็คือว่าเราต้องเข้าไปแย่งยึดพื้นที่ ตามแนวแผนที่ที่เรายึดให้ได้ทั้งหมดเราคุมไว้ทั้งหมดอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้บัญชาของเราในการที่จะ ดูแลเขาในเรื่องการส่งกำลังในเรื่องของการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆนะเพื่อเมื่อป่วยเจ็บก็ต้องสามารถ ออกมาจากพื้นที่ได้โดยเร็วอย่างนี้เป็นต้นทั้งเรื่องเส้นทางทั้งเรื่องเครื่องปั่นไฟก็คือเป็นเรื่อง เต็มร้อยทหารเต็มร้อยอยู่แล้วยิ่ง ผมไปเยี่ยม บอกเขาตลอดว่า ภาคประชาชนหรือประชาชนคนไทยเนี่ย นะเป็นแรงหนุนให้กับทหารเราทุกคนเต็มร้อยมีแต่คนถามว่าขาดอะไรบ้างอยากช่วยถึงผมบอกไปว่าไม่ขาดครับทหาร มีอาหารการกินมี งบประมาณจาก หน่วยงานภาครัฐให้เป็นปกติอยู่แล้วเขาก็จะบอกถึงจะไม่ขายก็อยากช่วย เอาของนู่นของนี่อะไรไปช่วยเพิ่มเติมได้ไหมก็ ก็บอกว่าอาก็เป็นน้ำใจของพี่น้องคนไทย ก็ บอกไปว่าขาดมีอะไรที่จำเป็นสำหรับทหารผมยกตัวอย่างนะอย่าง ทหารไปอยู่ในป่ากางเกงในเสื้อยืดถุงเท้าเนี่ย ไม่ได้อาบน้ำบางทีนะอ่าเพราะไม่มีน้ำอาบ อ่า สามวันอาบทีวันไหนฝนตกได้อาบ อ่า ซักเสื้อผ้าไม่ได้ซักอ่าใส่สองวันก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเมื่อไม่ได้ซักมันก็ต้อง มีสำรองปกติมีสามตัวมันก็อาจจะต้องมีเป็นโหลอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เอากางเกงในมาถุงเท้ามาเสื้อในมาก็เอาไปให้น้องๆที่ อยู่ในฐานที่ลำบากส่วนน้องที่อยู่ในฐานที่มีความพร้อมอยู่แล้วก็อาอาจจะไม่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 เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นเหมือนเหมือนเครื่องปั่นไฟที่มาวันนี้ก็เหมือนกันก็คือเฉพาะฐานที่มันอยู่ไกลๆที่มันไม่มีไฟนะไอ้พวกที่มี อยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติไปเพราะฉะนั้น ผม อยากเรียนยืนยันว่า น้องๆทหารเราเนี่ยขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมยิ่ง เห็นน้ำใจจากคนไทยเรา เป็นพลังหนุนจากคนไทยเราที่อยู่ข้างหลัง เขาก็ยังมีพลังในการที่จะต่อสู้เพราะว่าเขารู้ว่าเขาไม่ได้สู้เดียวดายมีคนไทยทั้งชาติที่คอยเป็นกองหนุนให้กำลังใจเขาครับ
ส่วนรองนัดเองพลังเกินร้อยเลยไหมคะหลังจากนวดเมื่อกี้
อันนี้น่าจะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พร้อมพร้อมเมื่อกี้เห็นบอกจะเตะใครนะคะ
พร้อมพร้อมพร้อมเตะพร้อมเตะ
แล้วแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันมีอะไรที่น่ากังวลไหม
ก็ไม่มีอะไรหรอกอ่าเพราะว่าพูดถึงไปก็ อ่า รัฐบาลก็ไปเจรจา หนึ่งหยุดยิงกันแล้วก็คือไม่ยิงอ่าโดยหลักการคือหยุดยิงกันแล้วไม่ยิงสองสันติภาพเจรจาสันติภาพ ทำยังไงให้มันเกิดสันติภาพกลับมาคืนให้กับ พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตเป็นปกติของตัวเอง แต่ว่า อะไรที่มันเคย ผิดกติกากันอะไรอะไรต่างๆก็ต้องกลับมาคุยกันว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาเคย ผิดกติกากัน ชกใต้เข็มขัดมันไม่ได้แล้วนะ เออไม่งั้นเราไม่ยอมแล้วมันก็ต้องอยู่ในกติกาต้อง ไม่ตกไม่ชกใต้เข็มขัดต้อง เป็นสุภาพบุรุษในการอะไรประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่า มุมมองผมนะ กัมพูชาเขาเองเขาก็ เขาก็ ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายมาขนาดนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็ทบทวนเหมือนกันว่าน่าจะต้องกลับมาคุยกับไทยเพื่อเป็นประเทศข้างเคียงนะถ้าผมใช้ก็ว่าประเทศเพื่อนบ้านคนอาจจะไม่ค่อยพอใจว่ากูไม่อยากเป็นเพื่อนมึง แต่ก็ประเทศข้างเคียงมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน รุ่นเราตายไปลูกหลานเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมก็ต้องนะมันก็ต้องปรับมาตัวไหนที่เขาเขาเคยเปรี้ยว เราก็บอกว่าเฮ้ยมันเปรี้ยวไม่ได้แล้วมันต้องถ้าจะคบกันจะอยู่ด้วยกันอ่าให้มันนั่นไปก็ต้องมาเข้าใจกันว่ายังไงก็เลิกเปรี้ยวซะอ่าผมยกตัวอย่างเนี้ยอ่าภาษาเรานะภาษาภาษานักเลงก็บอกเอาก็เลิกเปรี้ยวมาคุยกันดีๆเป็นสุภาพบุรุษศีลให้มันเสมอกันแค่นั้นเองนะใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ามัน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 การทำทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับหนึ่งกรอบของเวทีโลกสองคือกรอบของการเจรจาของรัฐบาลกองทัพแล้วก็เป็นกลไกหนึ่งของรัฐบาลแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกลไกของรัฐบาลกลไกของเวทีโลกเป็นเรื่องธรรมดานะ
อาจารย์เน็ตไม่วิ่งเน็ตไม่วิ่ง
อ่าประเด็นเราเนี่ยอย่าไปพูดกันอ่าเอาประเด็นใหญ่อย่างที่ผมพูดนะไอ้เรื่องเล็กเรื่องน้อยไอ้เรื่องเรื่องเคยเปรี้ยวก็เลิกเปรี้ยวเออเรื่องเรื่องเคยเบี้ยวก็เลิกเบี้ยวเอาแค่นี้เอาง่ายๆนะอ่าอ่าอ่าโอเคเนาะอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ